อัลโหลอัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับ ในที่สุดก็ได้กลับมาทำคลิปวงล้อสักทีนะครับ เรียกได้ว่าไม่ได้ทำมาเดือนกว่าเกือบ 2 เดือนเลยนะครับสำหรับวงล้อวันนี้นะฮะก็จะเป็นวงล้อที่คนขอเยอะสุดนะครับ ก็จะเป็นตัวละคร GODLY นะฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเท่าที่นับมาก็จะมีอยู่ทั้งหมด 10 ตัวละครนะครับผม GODly เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้เก่งทุกตัว <laughs> GODly เนี่ยที่พี่ดูนะจะเก่งๆมีแค่ 2 ตัวเองคือ Chief Cogman กับตัว Golden Future Last Cogman นะครับตระกูลนาฬิกาเนี่ยโหดสุดละ อ๋อใช่ใช่ใช่เออ มีอีกตัวหนึ่งพี่ลืมรีวิวไปนะ เรียกได้ว่า ต้องบอกว่าทีมนี้เรียกว่า Summer Pass เนี่ยก็ 3 ตัวละครเนาะตัว Solar Flare TV Man เนี่ยก็เพิ่งได้มานะครับ ถือว่าได้ช้ากว่าคนอื่นเยอะเลย ตัวนี้พี่น่าจะรีวิวเป็นแบบว่าไกลที่สุดของ Solar Flare TV แล้วกันเนาะเฮ้ย อะไรเมื่อกี้เห็นแบบมา F ทรง FC ตัวปลอมรู้เปล่าเนี่ย ตัวปลอมนะ ไม่ใช่ตัวจริง ก็เอาเป็นว่าเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวงล้อเลยดีกว่านะครับทำคลิปวงล้อที่ไรนานทุกที <laughs> แปะๆเราไปดูวงล้อกันเลยดีกว่านะครับ วงล้อ GODly มี 10 ตัวละคร แต่ส่วนมากเนี่ยน้องจะตัวใหญ่ทุกตัวเลยนะ จะมีแค่ Chief Cogman Golden Future แล้วก็ Boss Toilet เนาะ3ตัวที่ตัวเล็กๆนะครับ ก็เอาจริงเนี่ยอยากได้ตัวพวกนาฬิกาเนี่ยตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งจะดีมากเลย มาเลยตัวแรกขอตัวเล็กๆ สักตัวหนึ่ง <laughs> โอ้โห โอ้โห ได้เป็นเจ้าตัวภูเขาไฟนะฮะที่มี damage มหาศาลแต่ว่าตีโคตรช้าเลย แล้วก็ระยะแคบแคบเอาจริงตัวนี้เล่นยากมากเลยนะ แล้วก็ skill ไม่ค่อยแรงด้วยนะครับ ซึ่งเราเอาไปลง end late เนี่ยดูจะลำบากแล้วตัวเนี้ย ตัวที่ 2 ตัวที่ 2 ขอนาฬิกาสักตัวได้ไหมแบบได้นาฬิกามาชีวิตสบายเลยโอ้ได้เป็นเจ้า Boss Toilet นะครับ ตัวนี้ก็เป็น GODly ประเภทตีธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษนะ แค่ว่าตีแรงเฉยๆเว้ย ตีแรงตีไกลตัวเล็กนะครับ แต่ก็ไม่มี splash ไม่มี piercing ไม่มีอะไรเลย ต่อไปตัวที่ 3 นะฮะ ขอร้อง นาฬิกา เอ้ย โอ้โห Titan Firework ตัวนี้แม่งแย่เลย <laughs> เปิดมาเหมือนจะดีนะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ดีนะครับสำหรับเจ้า Titan Firework นะฮะ ราคาตกเร็วมากตัวเนี้ย ตัวต่อไป ไม่มีวี่แววจะออกนาฬิกาหน่อยเหรอ สักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยแหละ โอ้โห โอ้โห แอคอัปเกรด Titan Speakerman นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็เพิ่งรีวิวไปมาไม่นานนี้นะครับ ป้องกันเยอะโจมตีติดไฟนะฮะ ต้นเกมดี late game กระโปก ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย อือหืออัปเกรด Titan Cinema Man นะครับ GODly ตัวแรกของ map Toilet Tower Defense นะครับ จริง ๆ สมัยก่อนเนี่ยน้องดีมากเลยนะ แต่ปัจจุบัน Toilet มันเลือดเยอะไปนิดนึง แล้วตัวนี้ก็ไม่เคย buff เลยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเป็น 5 ตัวละครที่ชิบหายมาก <laughs> แย่แล้ว เล่นไงดีวะเนี่ยทีมเนี้ย แล้วตัวนาฬิกา2ตัวก็ไม่ได้ด้วย โอ้โห ดีนะมันไม่เอาตัวกล่องของขวัญมา ถ้าได้กล่องของขวัญมานี่คือน้ำตาไหลเลย ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยดีกว่า หาซื้อตัวละครราคาถูกปลอดภัยต้องนี่เลย Bew PaKorn ช็อปยอดขายมากกว่า 140,000 ชิ้น มีสินค้าและบริการต่างๆให้เลือกซื้อมากมาย อย่าง Toilet Tower Defense นอกจากจะมี gem ขายในราคาถูกก็ยังมีตัวละครให้ซื้อถูกๆด้วยนะ โดยเริ่มต้นราคาถูกเพียงแค่ 9 บาทเท่านั้น และยิ่งเป็นตัวละครที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับ แนะนำเลยว่าซื้อผ่านเว็บถูกกว่าแน่นอน อย่างเช่น Titan Beach Ball Man ก็ราคาเพียงแค่ 39 บาทเอง และตอนนี้นะครับ Anime Defender มีบริการให้เลือกเยอะมากๆเลย ซื้อ game pass ผ่าน Bew PaKorn ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะ และตอนนี้ตัวละครเองก็มีให้เลือกซื้อหลายตัวแล้วนะ มีอัปเดตเรื่อยๆเลย อย่าลืมนะครับ ซื้อของดีราคาถูกปลอดภัยต้อง Bew PaKorn เท่านั้น ตัวแรกลงไอเดีย พี่กำลังคิดว่าจะลงบอส Toilet หรือเจ้าตัวแอคทีวะ บอส Toilet ก็ตีเร็ว แล้วก็ตีกว้างด้วย แต่ว่าพี่ขวานเรามันน่าจะโอเคกว่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวแอคอัปเกรดให้ท่านสปีกเกอร์แมนเนี่ยต้นเกมเป็นอะไรที่โหดมาก ถึงแม้จะ cooldown 2 วิก็ตามนะครับ แต่ด้วยความที่โจมตีเป็นแบบ piercing เนาะทะลุมันก็เลยเวลาเคลียร์ wave ค่อนข้างโอเคนะครับ เนี่ย ตุบๆเนี่ย โดนทีหลายตัวอยู่ แต่ต้องเป็นแนวตรงนะ ถึงจะโดนแบบ 2-3 ตัว อันนี้คือ ถ้าตัวติดกันอะโอเค ถ้าตัวแบบอยู่ห่างกันก็ไม่โดนนะครับ นี่เลย อย่างตรงนี้นะฮะ ก็เป็นทางตรงตีชิวๆนะครับ damage 7,000 ระยะ 30 cooldown 2 เลเวล1เนาะ แล้วก็ใช้เงินอัพขึ้นเลเวล2แค่ 2,000 ด้วย เอาจริงเนี่ย พี่ว่าเป็น GODLY ตัวต้นเกมที่ดีพอตัวนะ อาจจะดีกว่าเจ้า Golden Future Large Cogman อีก แต่ว่า late game ตัวเนี้ยโคตรกาก <laughs> กากจริง ตัวมันอ้วนด้วย ตัวใหญ่วางยากมาก มาขึ้นเลเวล2นะครับ damage 20,000 ระยะ 30 cooldown 2 วิ ชิวๆเลย จริงๆ น่าจะใช้ตัวขวานตัวเนี้ยแบกยันซานต้าเลเวล6ได้เลยนะ ด้วยความที่พี่แกเนี่ยแต่ละเลเวลเนาะใช้เงินห่างกันน้อยมากเลยเพราะงั้นช่วงนี้พี่ขอทำการหมกมุ่นกับการอัพซานต้าก่อนนะครับ wave 17 นะฮะ ก็ทำการอัพขึ้นเลเวล3เลย เลเวล3เนี่ยจะมีกรงเล็บแล้วก็เป็นปืนด้วยนะ คือตีเร็วมากเลเวลนี้แต่ว่าตีเบากว่าเดิมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ซานต้าก็ใกล้เลเวลตันทุกตัวแล้ว เอ๊ะ แต่ว่าวันที่พี่อัดคลิปเนี่ยมันกระตุกแปลกๆเว้ย ไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตหรือเป็นที่เกม ลืมบอกว่าคลิปนี้อัดไว้นานพอตัวแล้ว <laughs> ไม่ได้ทำสักที แต่ว่าตอนนี้อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าหลุดน่ะ เอ้ย warp ได้วะ <laughs> เอาเป็นว่าพี่ขวานซ่าของเราตอนนี้ก็น่าจะแบกได้ ทีนี้พี่ขอทำการอัพซานต้าทั้ง 3 ตัวให้ขึ้นเลเวล8ไปเลยละกันนะครับผม กดเล่นแบบคูณ 2 มันดีนะ มันค่อนข้างแบบ auto skip เร็วเว้ย เวลากดคูณ2อะฮะ คือ auto skip มันจะมาเร็วกว่าปกติ แต่ไม่รู้คิดเองหรือเปล่า เวลากดคูณ2 bug ก็เยอะเหมือนกันนะครับ มาซานต้าทั้ง3ตัวก็เลเวลตันเรียบร้อยเลยนะฮะ พี่ขัดใจว่ะ มันกระตุกแปลกๆอะเนี่ยแบบวาบได้อะไรวะเนี่ย หวดไปหวดไปพี่ขวัญซ่า ชอบเวลาที่มันหวดแล้วมันติดเผาหัวมากเลย แต่ว่า slow เนี่ยมันโดนแค่ตัวหน้าตัวเดียวนะ ตัวข้างหลังไม่โดนนะ ไปทีนี้ตัวเงินตันเสร็จปุ๊บ เราก็กลับมาพี่ขวานซ่ากันยาวๆเลยนะครับ 3 ขึ้น 4 ใช้ 4,000 นะฮะ damage 7,500 ระยะ 50 cooldown 0.25 แล้วก็ 4 ขึ้น 5 ใช้ 8,000 เนี่ย โอ้โห ดีดอย่างพิ้ว คือเป็น godly ตัวหนึ่งที่ใช้เงินในการอัพแบบมันเป็นระดับขั้นบันไดอะ่ะ ไม่ใช่แบบอยู่ๆก็ดีดขึ้นไปเลยเว้ย เลเวล 5 damage 12,000 ระยะ 60 cooldown 0.2 นะครับ แล้วก็ใช้ 10,000 ขึ้นเลเวล 6 แต่ที่สำคัญคือตัวเนี้ยป้องกันเยอะมาก เมื่อกี้ 18 นะ พอเลเวล 6 20 โคตรเยอะเลย เลเวล 6 damage 18,000 ระยะ 60 cooldown 0.2 นะครับ เอาจริงอะร้อยทั้งร้อยทีมเนี่ยพี่พนันเลยยังไงก็ไปได้ไม่ไกล คือจากประสบการณ์ที่เล่นมาอย่างยาวนานนะฮะ ทีมนี้มันมีข้อเสียเยอะ ต้นเกมอะพอได้แต่ late game อะชิบหายทุกตัวเลย ไปเลเวล 7 นะครับ เลเวล 7 damage 26,000 ระยะ 70 cooldown 0.2 นะครับ DPS หรือ damage ต่อวินะครับ อยู่ที่วิละ 130,000 นะครับ ต้นเกมสำหรับตัว Act Upgrade Titan Speakerman เนี่ยดูดีมากๆเลย แต่ late game นี่ไม่ไหวนะ ไป ต่อไปเราวาง Volcanic Titan นะครับ พี่ภูเขาไฟของเรานะฮะ ตัวละครที่เรียกว่า damage น่าจะเยอะสุดในเกมปะแต่ว่า cooldown ก็นานเช่นกันนะครับ เลเวล 1 damage 36,000 ระยะ 20 cooldown 3 วินาที ใช้เงิน 5,000 ในการขึ้นเลเวล 2 นะครับ ตัวเนี้ยข้อดีคือมี skill ภูเขาไฟตั้งแต่เลเวลแรกเนาะ แต่ว่า skill มันก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับ ช่วงเลเวลแรก เลเวล 2 damage 69,000 ระยะ 25 cooldown 3 วินาทีนะครับ ไปอัพขึ้นเลเวล 3 ต่อเลยใช้เงิน 10,000 นะครับ ในเลเวล 3 damage เป็น 134,400 นะครับ ระยะ 30 cooldown 3 วินาที เป็นตัวละครที่ damage เวอร์มาก แต่ว่าเป้าหมายเดี่ยวเกิน แล้วก็ตัวเนี้ยอาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือน้องเนี่ยตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าวางติดกันได้ง่ายนะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะ วงในการโจมตีมันค่อนข้างน้อยเกินไปก็เลยเล่นยาก รวมถึงพี่แกรู้สึกจะกัน stun ไม่ได้ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เลเวล4ขึ้น 5 ใช้เงิน 30,000 ซึ่งเป็นเลเวลสุดท้ายนะครับ เอาจริงนะ ไอพี่ขวานนี่แบกต้นเกมโหดดีวะ <laughs> ไม่ถึงเจ้าตัวภูเขาไฟสักทีนะฮะ ก็คือตายหมดเลย มาเลเวลสุดท้าย damage 328,800 ระยะ 30 cooldown 3 วินาที ตัวเนี้ยยังไงพี่ว่าข้อเสียมันเยอะกว่าข้อดี เพราะว่าเหมือนกับที่มันกันสถานะได้แค่0ครั้งอะแต่ว่ามันดันตีประชิดมากๆเว้ยระยะ 30 ก็เลยกลายเป็นว่าน้องเป็นตัวละครที่โดน stun โคตรง่ายเลยนะครับ อันนี้พี่ก็อัพไว้ 2 ตัวเลยละกันเนาะจะได้แบบช่วยกันทำ damage บริเวณแถวนี้นะฮะ เพราะว่าตัว godly ตัวอื่นที่ได้มาอีก 3 ตัวเนี่ย เราไม่สามารถคาดหวังอะไรกับมันได้เลยเว้ย เรียกได้ว่า 3 ตัวที่เหลือมัน <laughs> เรียกว่าใช้ยากแล้วกันเนาะ มาเดี๋ยวลองวางเจ้า Titan Firework Man ก่อนนะครับ ก็ วางไว้แถวๆนี้แล้วกันนะฮะ ต่อตูด ตัวนี้ก็ตีไกลอยู่ระดับหนึ่งเนาะ ถ้าจะไม่ผิดเลเวลสุดท้ายมันจะ 60 นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันดูทรงเหมือนดีนะ แต่เป็นตัวละครหนึ่งที่เรียกได้ว่า damage เกละกันนะฮะ ก็เป็น godly ที่คนด่าเยอะนะฮะ แล้วก็ราคาลงเร็วมากๆเลย เอาจริงเนี่ยตาเนี้ยพี่ติดใจตัวขวานกับภูเขาไฟสุดละ ทีนี้ก็เอาเจ้าอัปเกรด Titan Cinema Man มาต่อตูด Titan Firework Man นะฮะ แล้วก็ตามด้วยแอคอัปเกรด Titan Speaker Man โอเคแหละ วางไว้ก่อนละกันเดี๋ยว late game มันจะวางยากนะครับ ส่วนบอส Toilet เนี่ยมันวางตรงไหนก็ได้ตัวแม่งเล็กวางง่ายตัวเนี้ย มา Volcanic Titan ตัวที่2เลเวลตันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาไล่อัพทีละตัวต่อเลย เวลาทำคลิปวงล้อเนี่ยแม่งนานเว้ย <laughs> แม่งพูดเยอะจัดเลย แล้วก็มาไล่อัพ Titan Firework Man นะครับเลเวล1 damage 5,000 ระยะ 25 cooldown 2 ระยะในการระเบิด 8 นะครับ ใช้เงิน 7,500 ขึ้นเลเวล2 แต่ที่แน่นะฮะ สภาพตอนนี้คือเริ่มหลุดแล้ว เริ่มไปไม่รอดเหรอเนี่ย อย่าบอกนะบ้านแตกก่อน wave 50 นี่คือแย่เลยนะทีมเนี้ย มา Titan Firework Man ขึ้นเลเวล2ต่อเลย เลเวล2 damage 20,000 ระยะ 30 cooldown 2 วิ ระยะในการระเบิด 10 นะครับ และใช้เงิน 14,000 ขึ้นเลเวล3นะฮะ ประเด็นคือตอนนี้พี่ตีไม่ถึงเว้ย <laughs> ต้องอัพอีกเลเวลหนึ่งอะเนี่ย ใช้เงิน 14,000 เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ มา wave 45 ขึ้นเลเวล3 damage เป็น 50,000 ระยะ 40 cooldown 2 ระยะระเบิด 15 นะครับ ตอนนี้ก็มีวงในการโจมตี 2 วงแล้วนะ แต่ก็ตัวเนี้ยตามที่เคยรีวิวไปเมื่อนานมาแล้วนะฮะ เป็นตัวละครที่ damage เกเนาะ อธิบายไงเดียมันเหมือนจะแรงแต่ว่าไม่แรงอะไรประมาณนี้ละกันเนาะ ตอนนี้พี่กำลังหาช่องโหว่ในการวางลาวาเพิ่มภูเขาไฟ วางตรงนี้ละกัน วางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปอัพนะครับ ไปอัพตัว Titan Firework Man ก่อน สภาพคือแค่ wave 47 ทีมก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะฮะ กดภูเขาไฟไปทีหนึ่งไอตัวภูเขาไฟเนี่ย cooldown 200 วิก็ถือว่านานนะ แต่พอมาเล่นในแบบคูณ 2 มันดูเร็วขึ้นมากเลยไป Titan Firework Man ขึ้นเลเวล4ต่อนะครับผม damage 54,000 ระยะ 40 cooldown 1.5 ระยะในการระเบิด 15 นะครับ ใช้เงิน 20,000 ในการขึ้นเลเวล5เลเวล5น่าจะเป็นเลเวลสุดท้ายแล้วมั้ง ดูว้าวุ่นเลยเว้ย <laughs> แต่พี่ว่าพี่จะขายลาวาตรงภูเขาไฟตรงนี้ตัวหนึ่งแล้ววางตัวขวานว่ะ น่าจะดีกว่ามั้ง เดี๋ยวค่อยจัดละกัน wave ที่ 50 Titan Firework Man ขึ้นเลเวล 5 เรียบร้อยแล้วนะครับ damage 90,000 ระยะ 60 cooldown 1 วิ ระยะในการระเบิด 20 นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีวงการโจมตีทั้งหมด 3 วงแล้วนะ ด้วยความที่พี่แก 3 วงเนี่ยเลยเล่นยาก ส่วนอัปเกรด Titan Cinema Man ก็จะไม่พูดเยอะแล้วกันเนาะ เพราะว่าเรารีวิวมาบ่อยแล้ว แต่ก็หลังๆไม่ได้เอามาใช้เลยนะสำหรับเจ้าอัปเกรด Titan Cinema Man เนี่ยเป็น godly ตัวแรกเนาะ สมัยก่อนนี่คือ the แบกนะโหดมาก แต่ปัจจุบันมันเล่นยากเว้ย damage มันน้อย จริงๆ พี่อยากให้เขา buff ตัวนี้มากเลย อย่างน้อยมันก็เป็นตัวละครที่เป็นต้นฉบับใช่ไหม เอาเป็นว่าสำหรับตัวนี้พี่จะไม่ค่อยพูดรายละเอียดเยอะแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยไปพูดตอนเรื่องสุดท้ายทีเดียวเลย wave 55 นะครับ อัปเกรด Titan Cinema Man ก็ทำการขึ้นเลเวลสุดท้ายเลยนะครับผมเลเวล8ตัวนี้นี่ก็ ข้อดีของมันเนี่ยเรียกว่าไงเดียตีไกล stun ได้งี้ไหมแต่ว่า status มันก็เป็นตัวละครยุคบุกเบิกอะเนาะอย่างเนี่ย damage 14,200 ระยะ 65 cooldown 0.2 นะครับแล้วก็ stun 5 วิน่าจะเป็นตัวละครแรกเลยที่ stun ได้เนาะแบบเจาะจงแค่เป้าหมายเดียวอะแต่ 5 วิเลยนะโคตรนานเลย แต่ละตัวก็ <laughs> ตัวใหญ่เกินเมื่อกี้พี่ขายลาวาไปเนาะตรงนี้ ดีนะยังไม่อัพแล้วก็มาวางพี่ขวานซ่านะฮะวางไว้สักตัวหนึ่งนะครับวางไว้เฉยๆก่อนละกันเนาะเพราะว่าเหลืออีกหนึ่งตัวที่เรายังไม่ลงนะครับก็คือเจ้าบอส Toilet สำหรับเจ้าบอส Toilet นะครับใช้เงินในการลง 1,000 นะฮะเลเวล1 damage 1,500 ระยะ 30 cooldown 0.5 ใช้เงิน 5,000 ในการขึ้นเลเวล2นะครับหน้าก็จะเป็นทรงเกี้ยวกาดหน่อยมันเป็นตัวละครที่เรียกว่าไงเดียโจมตีเป้าหมายเดี่ยวแต่แรงแต่ไม่มีลูกเล่นอะไรเลยก็เลยเป็น GODly ที่กระโปกแล้วกันอีกตัวหนึ่งเนาะจริงๆเนี่ยสำหรับ GODly เนี่ยพี่คิดว่าดีๆมันมีแค่ 3 ตัวด้วยซ้ำไป Golden Future Last Clockman Cheap Clockman แล้วก็ Mech Bunny Titan 3 ตัวเนี้ยดูจะมีประโยชน์สุดละเลเวล2 damage 7,500 ระยะ 40 cooldown 0.5 นะครับ อ่ะเลเวล3 damage 15,000 ระยะ 45 cooldown 0.2 แล้วก็มีโล่อยู่ 4 นะฮะใช้เงิน 35,000 ในการขึ้นเลเวล4เป็นเลเวลสุดท้ายโอ้โห ยาวๆเลย <laughs> แต่ทีมเนี่ยจริงๆนะมันเริ่มไม่รอดแล้วเว้ยตอนเนี้ยสภาพคือ auto skip ไม่ไหวแล้วต้องกดไปเรื่อยๆแทนนะแถมกระตุกด้วย wave ที่ 61 นะครับก็ถึงเวลาแล้วที่บอส Toilet จะขึ้นเลเวล4นะครับเลเวล4 damage 24,000 ระยะ 60 cooldown 0.2 นะฮะ DPS damage ต่อวิวิละ 120,000 โอ้โห อันนี้คือค้าง <laughs> ไม่ อันนี้คือเคลียร์ wave เสร็จแล้วตอนนี้ก็วาง GODly ที่เราเอามา 5 ตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพยายามไปให้ไกลที่สุดแล้วกันแต่พี่เชื่อว่าทีมเนี้ยไปได้ไม่ถึง100เว้ยข้อจำกัดทีมเนี้ยค่อนข้างเยอะทั้งเป็นตัวละคร late game ไม่มีตัวแบบว่า slow กลุ่มเอยแล้วก็ติด stun กันง่ายด้วยแต่ละตัวเนี่ยยกเว้นพี่ขวานซ่านะฮะพี่ขวานซ่านี่กัน 20 ทีเยอะชิบหายไปดูดีกว่าว่าจะไปกันได้สักกี่ wave นะครับสำหรับทีม GODly ที่เราสุ่มได้ในครั้งนี้เรียบร้อยมาได้โคตรน้อยอะมาได้น้อยมากแค่ wave 79 คือ GODly เนี่ยถ้าสมมติเป็นตัว Sheep Clockman หรือตัว Golden Future Last Clockman อะมันเป็นตัวละครที่ไปได้ไกลมากเว้ยแต่ตัวพวกเนี้ยข้อเสียแม่งเยอะชิบหายเลยจริงๆถ้าสุ่มได้สักตัวจากไอตัวนาฬิกานะสบายไปแล้วเอาเป็นว่าดวงซวยแล้วกันเนาะไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ